เนาะ
ไอ้กี้ ไม่รู้หรอก แต่ตั้งมาเลยđấy จบไปไหนก็จะได้ ต้องไปเดินครบ
สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะ มากินส้มตำเด้อ แซ่บขนาดเบิ่งเนี่ย ต้มปลานะคะ ต้มปลานิล
ไม่รู้
ก็ทุ่งว่าตอนปีพาหนึ่งรูปขนาดแต่เว้ย แซ่บมาพัดในโจ๊กบื้นเลยได้ไหนเนาะ
อืม
กลองอะไร
ได้
แน่นอนกระเทียมในขนาดอร่อยอร่อยดะจุกมงแม่เว้ย
อันดับหนึ่ง
เออ ผัดผักบุ้งค่ะเบิ่งเนี่ย มาบ่ทันค่ะหมดก่อน <laughs> แต่ก็สิกินมาบ่ทันมาบ่ทันแม่เพียวหันยากเวียกค่ะทั้งงัวทั้งควายทั้งอีหยัง ยุ่งยากอะยะอยู่จักอีหยังต่ออีหยัง กินกันมาเด้อมากินนำกันเด้อ ดีที่เขาจงไว้ให้ <laughs> อยากพอเรื่องมัน เรื่องตาลองนั่นนะแบงน้ำมังมีนะไปลองโย จุจะกะจูโจะเลยบ่ ก็มึงเปิดแย่มอันแย่มเพลงเรื่องกว่าทุ่ง
ก็ให้กินนอกเกี๊ยวหวานแต่ว่า กินมันจะเดินมันเชื่อเละ
เอาพันดองแบบ
ได้ที่ไหนก็กินแต่เปรี้ยวหวานแต่กินนี่อันเละ
ฮะ อ่ะมันเป็นหนังขอไปอีสัน
เละใจ นี่เจออันเรื่อง
อันมันเป็นพันหนังไหมนะ
อืม
ฝ้ายฝ้าย
นั่งมันที่ไหนมันเป็นสิ่งเรื่อง
ของว่าพันสีส้มเนาะ
เอออันอันผสมอันเรื่อง เรื่องอ่อน
อืม
เดี๋ยวพี่น้องเปรี้ยวหวาน แต่ว่า อาการกินอะไรเงี้ย ต้องเจียสำลีของกิน
อืม มันบ่แม่นตำมะฮุงนะคะนี่ผัดผักบุ้งเด้อ เห็นบักเพชรกะอย่าว่าเป็นตำมะฮุงเด้ แบกไปจูรับก่อนความกว่าได้เด้
อืม
ให้ความละให้เด้
ก็คือนะ ครับก็คือแบบอะไรตะเกียร์เราจึงตะเมอตะบอกเรื่องอัน แล้วลูกก็อะไรเกียร์เกียร์ก็
กี่ปีตัวเคยแบ
หกปี
เอาหกปีไปก็ต้องอะไรเลิกยุ่งเลยสัน
เอออนุบาลอนุบาลสาม
สาวเปลี่ยน
มอะไรกัน
วันนี้ฟาเรียนพิเศษใช่ไหม
ไม่ได้เรียนป้าให้เลิกเรียนเรียนเรียนยาย
ขี้เกียจจ่าย
เออ ยาย
หมดเงิน
จะจะ
ว่า
เรายกนี่คือเราคือติดถุงเลย
พูดเนาะ
เม็ดนะ
เรือตับเท่าเยอะ
เปิดก่อนได้ตุ่ม
ก็ หมดใจ
ถ้าเบื่อยากเยอะเป็น
เปิดก่อนได้เซ็ต
ย้ายปัจจัยติด
ปลาเท่าสอนเนาะ
สิ เป็นแต่ให้สิคนเลี้ยงเลี้ยงแต่ดูตอนใจอื่น
ต้องที่โรงเรียน
ตอนเย็นเนี่ยเลี้ยง
อาชีของแบะเด้อาชีเจออีโตอาชีเจ
กับมอนึง
แบะอีโตปูดใช่ไหม
เออระบุก่อนกับจี้กับที่ตรงกัน
ชี้ชัยเจอ
ตึงไทยด้วย
แน่เดี๋ยวบอกไงอยู่ก่อน ว่างเด้อส่งไหนไป
นี่มอห้าคนนี่อีก
ต่อดูพี่นึกบ่
เอออันนั้นเราพูด
ฮะ
ฮอกบิ๊กบินแต่มาพูดกับก่อน
ว้าว
เราเสียนั่นก็ยกนี้ได้เอียไหน
ก็ไปก็ได้
สามร้อยแปดเซฟมาสอนเลย
เออ
ก็อันหนึ่งหักมือก็ชื่อเทื่อหรอกอันนั้นรถ มูลก็โอเทิม
เออก็เอีย เอาเบอร์เรียกกันเนี่ยมันน้ำเมืองบอก
อ๋อ คอนะ
ฮะ
งานแบบเต่งนะ
บานคอ เอาเจมาบานคอ
คอบ้านสามคอ
สางคอบอกสางคอผู้พันตัว อ๋อก็เลยนึกว่าบ้านคอเห็นนะ ผักหวานขนาดแล้วฉัน
แรกๆมันเพิ่มมาดึง
ผักหวานจะกะเพาะขนาดได้สางคอนะ โมกเนี่ยก็อดวินนาใน
อะไรไปชุดโจ๊กลาอะไรตามชุดยาอะไร นั่งเลยเซ็งไอ้สาเนี่ยเจอเล็กเนี่ย ขาดอกเนี่ยตกกระบา
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหที่เงี้ยมันเสีย
ฮะ
เรากับอาเซ่งกับมาลุงแทนเนี่ยเรา
เออ
โอ้เสียดขนาดเลย
เสียดแล้วต้อง ต้องอาชีเดอะตลอดเลยอาชีนะ ไม่ต้องใช้น้ำมันพืช อีเดอะ
แม่โง่เราจะยึดยืดได้เด้อ โง่จะมาถึงจะเป็นการปีใหม่เลยเนาะเรียกว่าซื้อปีใหม่จะมาได้อีกปีเอง
มั้ง
ดอกนั่นน่ะ
อืม
แม่นุ่นที่มีหม้อกันไปบื้นเลยไปหม้อกันดอกบื้นด้วยอะไรเต้ตีเต้ทางเรียกยาว เราแห้งกับเบือนกันออกมาเด้อ
แต่แล้วก็มาแจ้ได้ตัวแจ้รถได้ เงียบนะก็มาถูกปันเบาหวานก็คือมายากกว่าจังหวะถูก โอ้แบบอันอันสยาบ
ก็ไม่จบไม่เสร็จ
ภายภายในหนึ่งเดือนเลยได้คุยได้ รู้ว่าเป็นเบาหวานแล้วคือ ลดมากเลยจากคนอ้วนอ่ะลดหกสิบโล
ถ้าเป็นประมาณปุ๊บมันจะลดน้ำหนักมันบอก
เออปันเบาหวานแห้ง ตูดครบสี่ร้อยอ่ะทางนี้
โอ้ยเหี้ย
แกปันน่าจะลดกับเบาโจ๊ะอ่ะ ก็ตะกรือก็เลยโลดกลืน แต่จริงก็ไอ้เป๊ะอยู่แหละนี่ก็ได้ อืม มันตันจุมันจะพอเบนหก ตะยุบเลยบ่วะกลมยุบเลยบ่เนาะ
เออ
อาจจะกลืนเนาะ หัวปลานะคะต้มปลาแซ่บขนาด โอ้เกียรติรสเอาตัวตุมตังเลยนะ แต่ยกเลย
ดูดูดู
มาจกหรือจกมัดอาหาร
ดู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 
ไปโตโตเซลอีพาเจียอยู่
อย่าหลุดในที่สูงอะไรไม่รู้ตัวเลยได้ไหม
อ่ะปลื้มอยู่ได้ยังไง
อืม แต่ไปเลยอย่าไปไปจับมันคุณสมุดเรียนก็ ตัวเองเลยมัน
มั้ง
ค่ะ
จักมั้ง
ไปจับมันคุณสมุด นะก็บอกว่าจ้า
เชี่ยก็เออ
ดงเลยพรเนี่ยก็พูดเลยเลยอากาศน่ากลัวเนอะดงเลยเนาะนกลงเนาะ
อันนี้ห้องหนึ่งศูนย์สี่
ฮะ
อันนี้
ดงเลย
ห้องหนึ่งศูนย์สี่ให้ผมบิดช่วงให้ติดโควิดกี่เดือน
มาได้บ้า
อ้าวมันลื่นไหนมาเถอะ
ห้องตะหมอ
หนึ่งศูนย์สี่
ไหนต่อไหน
อืม
โอ้สมัครบุญดกให้บุญว่ะไม่ได้ อ้าว
ทะลกเลยอ่ะมาหาอันนี้เลยเราไป
ว้ายโอ้ยปลุกสเนียด
ชอบกูที่ไหนก็
โอ้ยเมนเมนกว่าปลุกสเนียด ใช่เลยเบลว่าปุ๊บปลุกสเนียดปรับ
ดูนเดียว เป็นช่วงโควิดหายไป
โอ
อันลื่นหาย้บาเถอะ มาเจอเลยหายแล้ว
แล้วแม่ช่วงปีใหม่อะเว้ย
ก่อน
เป็นไรเนาะเนี่ยไหนบอกเป็นมูเอิญนะแต่สี่เดือนเดียว
ก่อนปีใหม่
เฉยไป
ช่วงให้ไปอบรมกันเลย
เออ
อืมจะให้ติดโควิดอยู่กับให้
ทีกว่าไปเลยตัวไหนเนาะ
อืมก่อนปีใหม่นะ
อืม เป็นไรแม่เมนสี่เดือนซานโมด้วยอ่ะ
โยกว่ามันหากันนะ
มันไม่มาโตแน่อ่ะฉัน
เมื่อดัง เดี๋ยวละ
ดูแบบเลยงอจะมาเด้อเอ้ยโหสนัยเนี่ย
อาบุโหยังไงได
ฮะ
อันวิ่งให้รีบได้อันผู้ห้องอันอันเอิดบางในอันหัวมูดเอิดเจอบ้าเป็นยังไงแต่บางในเจออันให้เปิด
อืมฮึ
อาจจะหอมูดตื้อแต่อันเอิดอยู่ให้
อืมฮึ
ให้เราไปดุงแซมให้ได้แซมกับย่าห้องนะฮีเอิดอยู่ป่ะฮีเอิดเจอ
ว้าว
ไป
ยากคนไป
ให้ละจากอันตะมึงเสมออันเลยเรื่อยไปแค่นี้เอิดเดสตะโจเอ้ยเงาะไปจนเลย เจอกับปึ๊ด
อย่า
อันปึ๊ดให้บาเทื่อ
เออ
ปึ๊ดปึ๊ดจะให้อิดปะดึงได้หายอง
เออเออ
จะไงกี่หายองนัมเบอร์บิดจะให้บุญเจาะหนึ่งโตมูดอีกให้บิดตะแคงให้เสือสินกระโดดอยู่ให้อีก
อือฮึ
ให้กับแม่จะเลยลืมจะไปให้อิดปะให้จะก็ให้บิดสับรางเลย
อือฮึ
จะกับวิทย์ตะกี้ให้กับจู้ให้ให้บิดอะไรเตอร์สิบวัน
อืม
มันเจอเลย
เจ้าแม่บักสดาเลยไปตีเด้
เอาอะไรบุญไปทองกี่ในไปทองไหน
อืม
ทองเฮียอะไรมึงหมดวิทย์
อืม วันอีกใส่ซอกใส่ซินอะไรยี่นั่นสนะ
และบัดเจอเลย แม่อันปั่นในเดทำลงจะกระมูดมีเรง เนื้อแต่กระดอก จูจะอยากจะวางในแล้วไป
โอ้เนาะโมว่าโมตีป่ะ
แล้วมันมูดเอิดจะเลยเอิดเอิดจูเลยแม่อันบูจะลืมอันกี่เด
อืม
ให้เจอเติ้งอันยุ่งกี่เจอไปมูแบบมูมูมันก็เพิ่มกับมูตัวไหน
อันเบ็ดจะไหนบ่อีพรบ่จะถึงมันสิเดี๋ยวเบ็ดต้องปูตัว
อันไปดงพูดตัว
มันน่าสิมูโจะได้หนูเลย
เอามูดบืนเจออันก็มูดตัวหรอคะ แต่เอิดบืนเลย
โอ้มีการมึนไปล็อกเลยเนาะ
อืม อาจจะเป็นตัวเดียวกันเลยด้วย
ไม่แน่
มันบอก
อืมไม่แน่ เกลี้ยงค่ะเกลี้ยงตับ
เนาะ ในรหัสตะกี้ว่าสมอง แปลกใจรหัส ตัวไหนเดี๋ยววะ
ไม่ใช่
ไหนเดี๋ยววะ
บอแม่น
ตัวมะหัน
ตัวนี้
ตัวไหน
อืม
รหัสใจ
อืม ตัวนี้
ตัวเวีย
อืม หกตัว
หกตัว
อืม
มันไม่สิบสองตัว
แม่นหก
หกโต
หกอ่ะ
ที่สองโตอยู่เลยไม่เลขบัญชี
อ๋อ
โอ้ย
รหัสประจำตัวท่านคือตัวไหน
ฮะ
ตัวไหนหมายเลขอะไรพี่แม่หมายเลข ซองอะไรแม่นะในรหัสกดประ
อืม
อืม
ก็เป็นแบบเปลี่ยนตะตัวสมัยว่าเท้าวันดีวันเดือนปีเกิดแต่ยังไง
โอ้ยพร้อมกับสาวนะ
หนึ่งสองสาม
เออเปลี่ยนหนึ่งตู้เหรอ จะเอ๊ะตามเจีย
ฮะ
มาต้องเอ๊ะตามที่ให้เปลี่ยนเบิ้ลเปลี่ยนแต่ตู้เหรอ เปลี่ยนหมายเลขกดอันจังสมัย ไอ้วันเดือนปีเกิดนี่
นี่ก็เบิ้ลนะ นี่ก็จื้อนะ สองเก้าหกสองแปดหก
ไม่กดไอ้คนแก่
อืม กดรถของแก
ต้องเอาปึ๊ด หัก ให้รหัสตัวไหน
อืม
ยืดถอนปึ๊ดปึ๊ดแล้วกดไปมื่น
อืม
อีกตัวบัตรว่า
อิตนายัดมือถือกดรหัสในเดี๋ยวกด
อันนี้อันมูดจะการจะมีเอาเลือกภาษาไทย กดเลือกภาษาไทย
เออนะกดภาษาไทยจะกดตัวไหน